สวัสดีค่ะภาพ เพชร พารวยค่ะสิพามาบ้านช่างจรวดนะคะเนาะ บ้านช่างจรวดนะคะ นี่ค่ะมันบ้านช่างจรวด นี่ทะเบียนรถ ทะเบียนรถทะเบียนรถ
เบียนรถเต็มเต็มเลย
ทะเบียนรถนี่ค่ะ
อัน
ทะเบียนรถช่างจรวด นี่ค่ะนี่ค่ะ
นั่น เลยพอแล้วครับเลื่อนเลื่อนปั๊บเลยรถเลยออก
แปดหนึ่งสองสองค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
วันนั้นก็ไม่มีเลขซื้อกัน เราว่าจะทำย้ายที่สิบห้านี้ว่าเลิกไม่ได้
อืมออกเต็มเต็มเลยค่ะเนาะ นี่ค่ะ
ว่าพอเลื่อน
ช่างจรวด
เลขมันก็เลยเลื่อนตามไปเป็นหกเจ็ด
อ๋อ
เขาก็เลยซื้อแปดหนึ่งแปดสอง
แปดสองเลขทะเบียนรถเลย
แล้วก็สองสองเลขที่เป็นรถที่ที่มาวันนั้นครับ
อืม
วันนี้ก็มีเขามาขอโชคขอลาภขอ ผู้จัดการออมสินครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
จรวด
ครับ
สวัสดี
เลขทะเบียนรถเข้าเต็มๆเลย
สวัสดีค่ะ
เข้าครับ
แปด
ชาวบ้านก็ได้คนละ ก็พอได้ใช้กันอยู่
อืม
ใช่ตรวจได้เยอะไหม
ในบาทหนึ่งได้หรอ ครับได้ก็ซื้อตามเขาตอนนั้น
อ๋อร้อยหนึ่ง
วันติดกันนะ
ได้ได้บาทใหญ่ใช่ไหมคะ
บาทใหญ่
บัตรใหญ่
ฟันหรือยังงวดนี้ฟันหรือยัง
ปัดแล้ว
ฟันว่าจะได้เอาเอาเขาร่มนิดหนึ่งก่อนเอา
เข้าร่มเนาะ
เดี๋ยวไม่โรน้ำทำเพลงครับตามความฝันก่อนต้อง
เข้าร่มหรอกเนาะ
เมื่อที่ก่อนที่วันไม่ได้จับปลาปลาก็
จับก็
เจ็ดแปดสองสองนะ
อืม
ใช่ฟันได้จับปลาก็
ครับ
อืม
เข้าเต็มๆเลย
ครับเข้าเต็มเต็มครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีเลย
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนั้นที่ว่าจะ วันที่สิบห้าว่าจะย้ายท่านตอนนั้นที่ย้ายมาอยู่นี่เนาะ
ครับ
เลื่อนจากนั้นก็เกิดความผูกพันกันเนาะมันเขามาแก้บนผู้ใหญ่ด้วยก็ต่างกัน มันจะผูกพันกันนานเนาะมันมี ความปรับปลื้มแล้วก็ดีใจต่างคนนี้ก็ดีใจนู่นก็ มันผูกพันกันมานานเนาะหลายงวด แล้วพอย้ายมาคนก็ตกหนักด้วย ครับพอดีนั้นเขาก็ถ่ายตอนย้าย ก็เลย เห็นเลข แปดหนึ่งสองสองเนาะ บ้านเขาก็ตัดเล่นกันแปดหนึ่งแปดสองแล้วก็สองสอง
อืม
ครับแล้วก็ห้าเจ็ดที่ให้แต่มันเคลื่อนตอนที่เพราะว่าชาวบ้านเขาว่าบางคนเขาก็ดักหน้าดักหลัง เอสี่เจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ด เขาคืนว่าดักดักให้มันดิ้นว่าอย่างนี้
ค่ะ
อ๋อ
ที่ก็ถูกกันนะ
บนล่างเลย
ค่ะ
ครับบนล่างก็ได้พอได้กัน
ครับแล้วงวดนี้ฝันว่ายังไง งวดนี้เอา งวดก่อนฝันได้จับปลา
ฝันว่าได้จับปลาที่สามกันเลยชอบนอนฝันว่าจับปลา
จับปลาอีกแล้ว
ครับ ครับจับปลาแล้ว
อืม
อ๋อ
ครับพอเหมือนได้โชคได้ลาภพอได้ใช้ ครับ พอดีนี้ ผู้จัดการออมสินที่สิขอนะ แกก็เลยเห็นเขาเห็นในคลิป ทุกท่านแหละที่ถ่ายอ่ะ ก็เลยแกอยากมาขอโชคขอลาภด้วย ขอเรื่องสุขภาพด้วย
อ๋อ มาคออยู่นี่
ครับ ครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้นัดหมายกันว่าจะจะจะมาถ่ายวันนี้เนาะ
อืม
มาปุ๊บอ้าวโทรปุ๊บกำลังจะเตรียมพิธีอ้าวมาพอดี
อืม
สิขอภูมิทีวีบอกว่า อยู่ตรงไหนวันนี้จะมาถ่ายนะเอาก็กำลังมาพอดีที่ขับรถมามาสด้า
พอดีเลยเนาะ
ครับครับพอดี
อ๋อพอดีเลย
อืม
เพราะว่าเลขส่วนใหญ่จะให้จะเลขฮานอยเลขลาวเยอะ
ค่ะ
เออมาฮานาวเยอะผมงงเหมือนกัน เดี๋ยวตามมาช่วยจุดธูปแป๊บนึง ไปบนบ้านแป๊บนึง เป็นแต่จำให้หน่อย ได้จังหวะพอดีเลย
อ่า
สักเคลียร์หน่อยอ่ะ
แป๊บหนึ่งครับพอดีก็
แล้ววันที่อ่ะบอกข่าว
วันที่สามสิบเอ็ดก็ เอฟ ซี คนไหนที่อยากมาร่วมงานเนาะก็จะอาจจะนิมนต์พราหมณ์มาว่าจะ มาทำพิธีพิธีตอนเช้านะ
ทำพิธีอะไรนะ
ทางพราหมณ์ก็จะเอาพระสงฆ์มารูปหนึ่งมั้ง
ทำพิธีอะไรนะ
พิธีอัญเชิญท่านไปอยู่ที่ ที่ศาลที่กำลังให้ลูกน้องปรับพื้นที่ปรับอะไรอยู่
ออกกำลังทำศาลอยู่แล้ว
ทำศาลเห็นได้ยังเนาะศาลเมื่อกี้นะเดี๋ยวก็ไปรีวิวดู
เห็นอยู่
ครับ
อ๋อ นั่นน่ะตรงที่มา
ครับศาลครับ
เดี๋ยวเรามาดูบ้านเลขที่ศาลวันวันที่สามเอ็ดเนาะ
อ๋อ
สามเอ็ดครับขึ้นสิบห้าค่ำ
บ้านเลขที่ศาลหรืออะไรจะรอรอรุ่นนะ
ครับ ตามมาไปไปจุดธูปให้แป๊บนึง
อ่ะเราตามไปครับผม
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
ตา
สวัสดี
สวัสดี
เป็น
ค่ะ
ค่ะจ้า
ตา
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ธูปแป๊บนึง
โอ้ผมตั้งอยู่ในบ้านนี้ด้วย
ครับ
อืมเอาขึ้นมาบนบ้านเลย
อืม
บ้านเลขที่อะไรเนี่ยช่างตน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่สองสี่
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้อัญเชิญแล้ววันที่สามสิบเอ็ดนี้ก็จะได้อัญเชิญไปที่
บ้านเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ ค่ะ อืม
สวนไปที่ พูดง่ายๆคือ
ค่ะ
ครับ
อืม
อะไรนะศาล
ตาแก
ขึ้นศาล
ศาล
อ่าขึ้นศาลเนาะ
ที่ตั้งอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวตาแกตานั่งนี่แป๊บนึง
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับผม
ตาแกขอขอก้อนก่อน
อืม
ขอขอโชคลาภครับ
ไม่ได้มาขอโชคขอลาภนะ
ขอสุขภาพด้วยสุขภาพครับ
มาสุขภาพด้วย
สุขภาพ ตา ครับ
อะไร
ตั้งจิตดี
สาธุสาธุ ข้าแต่ไปบุญของ ของครอบครัวปู่
ๆพ่อปู่องค์ดำ
พญานาคของเราเลย ก็เลยมาวันนี้มาขอบารมีท่าน ให้ปกปักรักษาหรือมาช่วยแก้ไข
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายะวาจาจิตตัง อหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสน สิริจันทรา คือทูปเสียงทายครับ
ขอให้เขาขอให้ปัง
วันปังเด้อค่ำวันไหนก็ได้ นี่พอไล่ข้างขึ้นไปตกวันพฤหัส วันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้าโอ้เลขสวยมากเลยก็เลยเอาวันที่สามสิบเอ็ดครับ
สามเอ็ด
เอาไปตอนเช้าจะประมาณสามโมงเช้า ครับ ก็ติดต่อพราหมณ์ในพิธีมาแล้วครับติดติดต่อไปแล้วครับ อาจจะมีข่าวดีอาจจะมีรถแห่ด้วย
มีโอเคด้วยโอ้
กำลังติดต่ออยู่ แต่ยังไงก็ เอฟ ซี ทุกท่านถ้าอยากมาร่วมงานบุญนี้ก็ได้ครับ มีที่มีจิตศรัทธาทางปู่องค์ดำเนาะ
ประมาณประมาณกี่โมงแล้วก็วันไหนย้ำย้ำย้ำอีกทีหนึ่งว่า
ก็ประมาณ จะเริ่มงานก็ประมาณสองโมงเช้าถึงสามโมงประมาณสักสองสามชั่วโมงในในพิธี
สองสามชั่วโมงเนาะ
ครับ
เป็นวันที่
ถ้าภาคเช้าครับ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดสิงหา
ครับแจ้งให้ทราบสามสิบเอ็ดสิงหา
มีมี
วันที่หนึ่งก็หวยออกพอดี
มีมีพระมีทางศาสนาเลยนะ
ครับก็จะว่าจะพระมาด้วย
อืม
พระก็พระมาด้วย
ก็ถ้าถ้าถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่จะมาร่วม
มาร่วมร่วมมาได้
ร่วมแห่ร่วมอะไรออกไปก็
มาได้เลยครับก็แห่จากนี้เราไปที่สวนเลย
เชิญเชิญเลย
เอออย่างนี้ไปสวนเนี่ย
ครับ
อืม
แค่จะได้ไปที่สวนอ๋อ
ครับแห่ก็เหมือนแห่เพราะนั้นเป็นวันเลี้ยงเพลด้วยก็น่าจะเหมาะก็ คนน่าจะเยอะ
ที่มีศรัทธาจะร่วมทำบุญเนาะ
ครับมีเออมีสถานร่วมทำบุญคนละสิบยี่สิบก็ได้ครับคือไว้เป็นโรงทานในงานด้วยแล้วก็ไว้
ครับ
ถวายซองพระอะไรด้วยครับนั้น ครับ
แล้วแล้วแล้วบ้านนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับช่างจรวดครับบ้าน
ยี่ยี่สิบสี่ครับ
บ้านเลขที่ยี่สิบสี่หมู่สองเนาะ
ยี่สิบสี่ครับ หมู่สอง
ยี่สิบสี่หมู่สอง
ครับ
หมู่ดำ
ครับงูดำมาพันเสาเสาเสาเนี่ยเสากลางบ้าน
อืม
ครับแล้วพอตื่นเช้ามาก็ไปเจองูอยู่ตรงนั้นพอดีงูอยู่ตรงรถ
เป็นงูอะไรงูดำกัน
งูดำเหมือนกันที่ขึ้นมาจากนา ครับแล้ววันวันที่หวยออกก็ คือเราไม่ได้ยังไม่ได้ทำการย้ายเคลื่อนท่านไปนะ นี่พอดีชาวบ้านมาก็ยังไม่มีเลขซื้อ ก็เลยว่ารถที่เคลื่อนมาเลขเลขอะไรวันนี้ก็แปดหนึ่งสองสอง ว่าถ้าเลขเลขแปดหนึ่งแปดสองแล้วก็สองสองก็มีถูกกันประปราย
ที่ที่ผ่านมา
ครับที่ผ่านมาครับแล้วก็ห้าเจ็ดก็มีที่ปล่อยภูให้ห้าเจ็ดพอดีเราเคลื่อนวันเลขอาจจะเคลื่อนชาวบ้านก็เลยซื้อ แต่นะไอ้
ใช่
ห้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดหกเจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดว่าถ้าเราเราเคลื่อนวันไง
อืม
เรียกว่า ผมตอนนั้นภูให้ห้าเจ็ดนี่พอเราเคลื่อนปุ๊บว่าเลขต้องเคลื่อนขึ้น
เลื่อนเลื่อนวัน อืม
ว่าเออเป็นเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะ
จากห้าเจ็ดหกเจ็ด
คือห้าเจ็ดเพราะว่าเราเคลื่อนวันไงเคลื่อนเคลื่อนขึ้นไปอีกวันหนึ่ง
ได้ได้ได้ข่าวว่าช่างจรวดนี่ก็
<laughs> ได้
ก็ก็มีโชคเหมือนกัน
มีแต่ไม่เยอะ
ไม่เยอะเนาะ
ครับก็พอได้อยู่ได้ได้ทั้งได้ทั้งแฟนด้วยครับ
ก็ก็ก็พอได้ ก็พอได้เนาะถูกทั้งสองคนเลย
ก็พอได้ครับ ครับก็พอได้พอ
คนวันนี้ก็อย่าลืมบ้านเลขที่เนาะ
ในบ้านก็ได้ด้วย
ครับ ก็ได้ครับ
อยากได้
ไหมตอนนี้
ถ้าถ้าเลขก็จะเลขลอยรายวันเลยเลขลาวเลขต่างประเทศลอยได้
มันก็เรียนได้ทั้งสองนั่นแหละ ถ้าบางคนเขามีโชคเนาะเขาก็เรียนได้ทั้งสองนั่นแหละเนาะ
<laughs> แล้วเออถ้าเขามีโชคเขาตัดเล่นถูกเนาะ
อืมก็
มีจะปล่อยก่อนไหม
ก็ก็มาเป็นแค่แนวทางเนาะเป็นแค่
ที่ปล่อยตามทุ่มเลยครับ
ตามทุ่มเลยเนาะ
แนวทางเนาะเป็นแนวทางของเราเนาะ
ครับปล่อยเป็นเป็นแนวทางครับเป็นการเสี่ยงโชคถ้าเรามีบุญ
อืม
เรามันทำบุญตักบาตรก็เป็นบุญจะหนุนให้เรามีโชคครับที่เรายังถ้าเรายังไม่มีดวงยังแต่ถ้าเรามีดวงมีบุญบุญหนุนด้วยก็ คือแนะนำให้ทำความดีครับทำความดีแล้วก็ทำบุญมันทำบุญตักบาตร ก็ท่านก็จะ
อืม ชมไปดูแล้วก็พาไปแห่ในวันนั้นนะครับ
ดูสถานที่ ครับ วันนั้น
ว่าว่า ว่าจะเป็นแบบไหน
ครับ
จะได้โชคอะไรบ้างวันนั้นนะครับช่างจรวดเนาะ
ครับวันนั้นวันที่
ตามด้วยครับวันที่สามสิบเอ็ดนี้เราจะไปติดตามให้อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับอีกครั้งหนึ่ง
ที่สามสิบเอ็ดเนาะเป็น
สามเอ็ดสดๆนะครับในช่อง
เป็นวันดีด้วยเป็นวันดีเนาะ
ครับเป็นวันดีเป็นวันโอ้เป็นวันดีมากเลยวันพฤหัสบดีด้วยเนาะ
อืม มันมหัศจรรย์
วันพระใหญ่
อืม
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้า แล้วก็วันดีตรงที่สามสิบเอ็ดและวันที่หนึ่งหวยออกมัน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 ลงล็อกกันหมดเลย
อืม
โอ้ผมว่าเป็นวันที่ดีมากๆไม่คิดว่าจะเป็นวันวันที่ดีจริงๆเหมือนผมได้ ความรู้สึกได้ได้สองชั้นเนาะสองเด้งคือได้ทั้งขึ้น
บนล่าง
ขึ้นขึ้นพญานาควันที่สามสิบเอ็ดตรงหลวงปู่ด้วยแล้วได้เป็นเป็นงานหลวงปู่ด้วยและเป็นวันวันพระใหญ่ด้วยเหมือนตรงกันหมดเลยครับ
มีสิทธิ์บนวิทยาด้วยนะครับ
ครับนี่ที่
ท่านจรวดอาจารย์
ครับ เคยเคยบวชอยู่รับใช้ท่านตอนที่มีชีวิตอยู่
อ่ะครับผมขอบคุณช่างจรวดมากๆนะครับเนาะเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดเฮากับ
ครับ ครับ
ขอดูเลขครับ
ต้อง ไปติดตามนะครับติดตามไว้นะครับเด้อพี่น้องนะครับ
เลขอะไรครับตำรวจ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูแนวทางนะครับแนวทางเนาะว่าจะได้
เลขอะไร
สองหกเจ็ดที่สองอะไรนี่ครับ
ตัวไหนเนาะ
ครับอาลุงฝากคือทางโน้นด้วย
ค่ะ ไปดูแนวทางค่ะ ดูแนวทาง
ครับเดี๋ยวให้
อืม
แนวทางช่างจรวดนะคะ
ให้ดูทางโน้นก่อน ดูดูทางกล้องทางโน้นก่อนนะครับ
จุดธูปค่ะ
ดูการดูชัด
หันหน้ามาดี
อ๋อเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
สองหกเจ็ดเป็นสองเจ็ดมันจะเป็นสอง
นั่งหันหน้ามาดี
อ๋อ
เนื้อส่งจะทงหนึ่ง
อ๋อ
ๆเออนั่งหันหน้ามาดี
เอา เอาเบิ่งเด้อค่ะโอ้ย
ชัด
เดี๋ยวค่อยส่งมาทางนี้ให้ทางโน้นก่อน
นะครับได้แล้วนะครับจะเป็นเลขอะไรนะครับ
ครับ ใจเย็นเด้อเอฟ ซีทางนี้ขุมทรัพย์พญานาคติดตามแล้วรวย
หรือว่า ตัวเดิมตัวนี้
ทุกช่องครับ
มีซับ
อืม
มีทรัพย์
ถ่ายหันมาทางนี้น้ำแน่ค่ะ
โอ้ไม่คิดว่าจะได้มาเจอกันวันนี้เนาะ
ฮะ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เลขอะไรเนี่ย
เนาะ
สองหกเจ็ดนะครับ
ได้ผู้จัดการธนาคารมาด้วยนี่เงินนะนี่
ฮะ สอง
ต้องมีเงินมีทรัพย์มีโชค
หกเจ็ด
หก
ว่าเป็น
บอก
เจ็ด
ผู้จัดการธนาคารออมสินมา
สองหกเจ็ด
อ๋อสองหกเจ็ดเด้อค่ะสองหกเจ็ด
ไหน
ชัดวันนี้
อ่ะมาทางทีไม่บัดนี้
อ๋อ
ทำไม
เป็นยังไงบัดนี้เลขมันสิชัดบ่นี่
แคปเด้อค่ะแคปเอาเด้อค่ะ
โอ้มันแต่แต่ที่ดูๆมันก็เป็นเลขสองเลยเนาะ
สองหกเจ็ดเนาะค่ะ
มันเริ่มเริ่มจางลงจางลง
แต่ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขตัวไหนเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขตัวไหนนะครับนี่นะครับ สองหกเจ็ดนะครับมันอาจสิมาตัว
นะ
ตอนแต่หน้าตอนนี้นี่เป็นเจ็ดหกเจ็ดแล้ว
นั้นครับนี่
นะ
อืม
ไหนดูใหม่สิ
อ่า
เคลื่อนแล้วบ่
กระบวนดูไปสนับด้วยนะกระบวนเนาะ
เพื่อนละ
ตัวโอ้ย
เป็นเจ็ดหกเจ็ดแล้ว
เจ็ดหกเจ็ด
ครับ
อืม
ใช่ใช่เหมือนกับมีเลขเจ็ด
อาจจะขยับมาอีก
อารมณ์เนี่ยมาทางนี้หน่อย
สองตัว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ยังไม่เสร็จ
ครับได้
อันนี้ยังไม่เสร็จ
เจ็ดสองหกเจ็ดเอ้าดูในกล้องนั้น นี่นะดูในโทรศัพท์นั้นเจ็ดสองหกเจ็ดนะ
นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือ
แต่ข้างบนไม่
จอมปลวก
เอาละครับ
ชัดเนาะ
พญานาคนะครับปู่องค์
ไปทางนู้นบ้างครับ
อ่า
ดำนะครับแสนสิริเนาะ
คันนี้เสร็จแล้วเนาะ
เอาลงมาทางนี้ก่อน
จ้าเสร็จแล้วค่ะ
ครับ
ที่ถูกอัญเชิญมา
เนี่ยทูบนี้เตรียมจะจุดวันที่สิบหกแต่พอไม่ได้ทำพิธีเลยไม่ได้จุด
เลขธูปของช่างจรวดเด้อค่ะเลขธูปของช่างจรวด
ครับ
แอดเห็นเจ็ดสองหกเจ็ดค่ะ
เนี่ยจุดธูปธูปอะไรที่ ครับ
เจ็ดสองหกเจ็ดเห็นสี่ตัว
เนาะ ครับเป็นแนวทางครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ผู้ใดเห็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะตีเป็นตัวเลขเอาเด้อค่ะแปลเอา
อันนี้จุดธูป ครับ
นี่นะครับสองหกเจ็ดเด้อพี่น้องนะครับ มากับจับบ่มากับปัดไปพี่น้องนี่แหละครับแต่แนวทาง
เป็นแนวทางครับ
เป็น
นะครับ
เป็น
แนวทางนะคะ
แนวทางเด้อ
แนวทางครับ
ปิดแล้วบอก เป็นแนวทางเด้อค่ะเป็น
ครับ
สวยงามนะครับผมว่างามอยู่ในที่
แนวทาง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ
ครับ อาจจะมาเย็นนี้ก็ได้ใครจะรู้เนาะ
เป็นแนวทางค่ะ
ครับผม
ครับผมอ่าครับ
ให้คนดูดูสิถ้าเป็นแดงมาดูไปได้
ใช่สองหกเจ็ดแต่ข้อยเห็นเป็นเจ็ดสองหกเจ็ด เลขสี่ตัวเลยเด้
สองหกเจ็ด
สองเจ็ดเนาะ
ครับ
คลิปนี้ก็จบส่ำนี้นะคะเนาะสวัสดีค่ะ
สองหกเจ็ดจริง